ห้องนั่งเล่นของคฤหาสน์หมอปีศาจ คุณติดตามฉันกลับไปที่ตระกูลลูโอและพวกคุณที่เหลือจะอยู่ในแบล็ก เทริทอรี ในระหว่างที่ฉันไม่อยู่คฤหาสน์จะถูกปิดและจะไม่มีใครรับฝึกฝนอย่างขยันขันแข็งทุกวันและอย่าขี้เกียจ ใช่ เอาล่ะแยกย้ายกันคนที่ติดตามฉันจะออกจากเมืองเป็นชุดๆเพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจของผู้อื่น เราก็เก็บของเตรียมออกเดินทางเช่นกัน โปรดอนุญาตให้ฉันอยู่ในอาณาจักรแห่งความมืด เหตุผล ฉันอ่อนแอเกินไปฉันไม่สามารถปกป้องเจ้านายของฉันโดยการติดตามเขาได้ ฉันต้องการที่จะแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องคุณ ฉันไม่มีประโยชน์อื่นใดนอกจากไม่กลัวความเจ็บปวดหรือการบาดเจ็บน่าแปลกที่ยิ่งฉันถูกทุบตีก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นฉันอยากจะอยู่ในอาณาจักรสีดำและบดีอารีนาคือสนามฝึกซ้อมที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ถ้าอย่างนั้นคุณก็สามารถอยู่ต่อได้และคนอื่นๆที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังจะถูกนำโดยคุณ พยักหน้า ร่างกายของชายร่างใหญ่ที่โง่เขลาคนนี้แปลกจริงๆและอาจกล่าวได้ว่าคนโง่ได้รับพรที่โง่เขลา ใช่แล้วขอบคุณอาจารย์ ฉันจะฝากจดหมายไว้ที่บดีอารีนาและขอให้พวกเขาดูแลคุณเมื่อฉันมาถึงหยาโช นอกจากนี้ฉันจะปรับแต่งของเหลวยาพิเศษให้กับคุณซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการฝึกฝนของคุณ อาจารย์ท่านใจดีเกินไป พยายามที่สุดแล้วคุณจะร้องให้ทำไม ห้องศึกษาพระราชวังหมิงซุน ความชั่วร้าย ทางการแพทย์ ผี กล้าดียังไงมาโกหกฉันฉันจะถอดเสื้อผ้าของคุณด้วยมือของฉันเองคุณคิดว่าจะไม่มีใครหามันเจอถ้าคุณซ่อนมันไว้ในกองยาที่ยุ่งเหยิง เปลื้องผ้าเหรอเสื้อผ้าหมอผีและด้วยมือของคุณเองเหรอ ศาลาเป่ยหลิงฉันอยากไปเมืองสาขาเขตดำแห่งตงลี่ทันที รายงานกลับไปหาอาจารย์สายลับเพิ่งมารายงานว่าหมอชั่วร้ายออกจากอาณาจักรมืดไปแล้วไม่ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ของพัง ความคิด คำสั่งถูกส่งไปยังเมืองต่างๆและพระราชวัง36แห่งภายใต้ชื่อโดเมนสีดำเพื่อติดตามเบาะแสของหมอชั่วร้ายกุยทอง หากไม่สามารถติดตามได้ ฉันจะเปลื้องเสื้อผ้าของคุณสองคนแล้วส่งไปที่ร้านสายลับ อะไรนะร้านสปายคัลเลอร์ ลูกน้องจะต้องทำให้ดีที่สุดถึงจะตายก็จะไม่ยอมแพ้ มันเป็นเรื่องจริง คุณต้องการถอดเสื้อผ้าของใครบางคนด้วยมือของคุณเองเหรอ รอไม่ไหวแล้ว ทำไมคุณไม่ไปที่ร้านสายลับตอนนี้ ปักกิ่ง อาจารย์ เลือกนุ่มกับพื้น เปลื้องเสื้อผ้าของเขาทั้งหมดแล้วโยนเขาเข้าไปในร้านสายลับไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ปล่อยเขาออกไปโดยไม่ได้รับคำสั่งจากฉัน โอเคอาจารย์เฝิงอยู่ยินดีปฏิบัติตาม ไม่ ช่วยด้วย สัตว์ร้าย เดี๋ยว เฟิงอยู่อย่ามา ไม่ต้องถอดกางเกงชั้นในใช่ไหม ห้องศึกษาพระราชวังหมิงซุน ฉันชอบผู้หญิงคนนั้นเหรอ อาจารย์ชอบหมอปีศาจจริงๆเหรอ ฉันจะชอบผู้หญิงคนนั้นได้ยังไง เจ้านายหล่อมาก อาพระเจ้าฉันชอบคุณฉันรักคุณ พระเจ้ามองฉันสิ โปรดมองมาที่ฉัน ถ้าเธอชอบแบบนี้ฉันก็ต้องไม่ชอบเธอสิ มิงซันผู้สง่างามของฉันถูกผู้หญิงเอาเปรียบครั้งแล้วครั้งเล่า อย่าให้ฉันจับคุณ ฉันจะจ่ายเงิน2 เท่าเพื่อให้ได้มันคืนอย่างแน่นอน เมืองในอาณาจักรตงลี่ โรงน้ำชา เฮ้ คุณเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างไหม ตอนนี้ครอบครัวลูโอไม่ค่อยมีช่วงเวลาที่ดี อะไรนะมิสเตอร์หลัวไม่อยากเลิกมั่นกับราชวงศ์เทียนอยู่เหรอ เฮ้คุณไม่รู้เรื่องนี้แต่เป็นเพราะการเลิกมั่นทำให้ราชวงศ์เทียนอยู่รู้สึกขุ่นเคืองและพวกเขาก็ถูกปราบปรามทุกที่ ราชวงศ์เทียนอยู่ แม้แต่อาณาจักรตงหลี่ก็เหมือนมดในสายตาของพวกเขาไม่ต้องพูดถึงตระกูลหลัวของพวกเขาเลย เดิมทีราชวงศ์เทียนยูเกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาวก่อนและเป็นเรื่องปกติที่ตระกูลลูโอจะต้องยุติการมั่นหมายแต่ใครจะรู้ว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่เหนือกว่ามีทหารและม้าที่แข็งแกร่งและเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรือง อนิจจาน่าเสียดายจริงๆน้องชายคนที่สอง ฉันจะมอบสิ่งนี้ให้กับคุณบอกฉันเกี่ยวกับตระกูลลูโอในอาณาจักรดองกลี โอเคคุณต้องการได้ยินอะไรครับไม่มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยและความลับที่เด็กน้อยไม่รู้เกี่ยวกับดองกลีคันทรี แค่พูดถึงมันเหมือนคุณหลัว เมื่อพูดถึงเรื่องนั้นคุณหลัวก็ยิ่งแย่ลงไปอีกนับตั้งแต่เขากลับมาจากการต่อสู้กับจักรวรรดิเทียนอยู่ไม่ต้องพูดถึงอาการบาดเจ็บ ตระกูลหลัวถูกกองกำลังต่างๆปราบปรามทุกคราวและชายชราแทบจะทนไม่ไหวอีกต่อไป ในบางครั้งราชวงศ์ตงลี่จะเรียกฉันมาเพื่อตำหนิและทำให้ฉันรู้สึกอับอายและฉันได้ยินมาว่าฉันอาจถูกลดตำแหน่งหรือลดตำแหน่งด้วยซ้ำ แต่ท่านอาจไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ ราชวงศ์ที่อนิวทำทั้งหมดนี้เพียงเพื่อไม่ให้การมั่นหมายและบังคับให้คุณลูโอยอมจำนนมันน่าทึ่งจริงๆแต่มิสเตอร์หลัวค่อนข้างแข็งแกร่ง แม้ว่าเขาจะเป็นแบบนี้แต่เขาก็ยังคงไม่ยอมแพ้เลยและเขายังพูดออกมาในที่สาธารณะอีกด้วย ไม่ว่าราชวงศ์ที่อันยูจะยอมรับหรือไม่ก็ตามการแต่งงานได้ถูกยกเลิกและหลานสาวของเขาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ที่อันยูอีกต่อไป จูจูผู้หญิงคนโตของตระกูลหลัวโชคดีมากที่มีปู่ที่คอยปกป้องเธออย่างสุดใจ ลุกขึ้น ช่างเป็นพรจริงๆนอกจากนี้เพื่อเป็นการตอบแทนคุณอย่าพูดอะไรที่คุณไม่ควร ใช่แล้วแขกโปรดมาช้าๆกลับมาบ่อยๆเมื่อคุณมีเวลา ลึกเข้าไปในป่าที่ซ่อนอยู่ ก่อนอื่นคุณต้องนั่งเรือวิญญาณไปที่เมืองเฟิงหลินเพื่อปกป้องตระกูลหลัว ปกป้องและช่วยเหลือมิสเตอร์ลูโออย่างลับๆและอย่าให้ใครมาทำร้ายเขาฆ่าเขาอย่างไร้ปราณี ใช่ ถ้ากล้าโจมตีปู่คงไม่มีใครหนีรอดได้ ห้องศึกษาพระราชวังหมิงซุน ยังไม่มีข่าวเหรอ ที่อยู่ของหมอชั่วนั้นแปลกและซ่อนเร้นจริงๆและเนื่องจากเขาถูกซ่อนไว้โดยเจตนาจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้จริงๆแม้แต่ผู้คนในคฤหาสน์ของเขาก็ยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเธอและที่อยู่ของเธอ เฟิงอยู่คุณอยากไปไซเคลช็อปด้วยหรือเปล่า อาจารย์โปรดเมตตาด้วยแม้ว่าหญิงสาวที่จักรวรรดิเทียนอยู่จับไปครั้งล่าสุดนั้นเป็นของปลอมแต่ข่าวที่เกี่ยวข้องที่มาจากเธอก็ยังมีคุณค่าอยู่บ้างและเฟิงอยู่รู้สึกว่าเธอสามารถรู้ได้ คุณสงสัยว่าเธอมาจากจักรวรรดิทีอันยูหรือไม่ เฟิงอยู่มีการคาดเดาเช่นนี้เมื่อพิจารณาจากความสามารถของเขาตัวตนที่แท้จริงของเขาต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน มีประเทศที่เหนือกว่าเพียงแห่งเดียวคือจักรวรรดิเทียนอยู่ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองสาขาตงลี่มากที่สุดภายในรัศมี100ไมล์ นอกจากนี้แม้ว่าจะไม่ใช่แต่คุณก็ยังต้องผ่านจักรวรรดิทีอันยูเพื่อทิ้งเธอ เตรียมศาลาหลิงแล้วมุ่งหน้าไปยังจักรวรรดิเทียนอยู่ทันที ใช่ เราควรโทรหาเสี่ยวเป่ยไหมฉันคิดว่าเรายังต้องการกำลังคนสำหรับการสืบสวนครั้งใหญ่นี้ เอามันไปด้วยการลงโทษก็เพียงพอแล้ว ใช่แล้วขอบคุณอาจารย์ สี่เหลี่ยมสีสอดแนม จั่วเฟยไอ้สารเลว วันนี้ตีฉันกี่ครั้งแล้ว ใครก็ตามที่เข้าไปในร้านจานกรรมของฉันก็คือคนที่อยู่ในร้านจานกรรมของฉัน คุณพูดอะไร อะไรนะคุณยังอยากจะลงมือไหมอย่าลืมว่าใครส่งคุณเข้ามาคุณอยากจะกบฏต่อไป จุ มันเป็นแบบนี้เหรอ เสี่ยวเป่ยคุณทำสิ่งนี้ไม่ได้ที่นี่ต้องสูงกว่านี้หน่อย สถานที่แห่งนี้กำลังจะพังทลาย สองคนนี้ทำอะไรอยู่ฉันเป็นใคร ก็ไม่เลวนะ เฟิงอยู่คุณกำลังเล่นตลกกับฉัน ไม่ต้องกังวลอาจารย์บอกว่าคุณสามารถออกไปและมาที่จักรวรรดิเทียนอยู่กับเราได้ จริงสัมผัสได้ แน่นอนคุณเชื่อสิ่งที่อาจารย์พูดหรือไม่รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกเดินทาง ฮ่าฮ่าฮ่า ฉีกเป็นชิ้นๆจักรวรรดิเทียนอยู่ นี่คือเมืองหลวงของจักรวรรดิเทียนอยู่มันค่อนข้างเจริญรุ่งเรือง หอคอยเซียนเอ๋อ อาจารย์คุณจะจัดการกับราชวงศ์ที่อันยุอย่างไรฉันหมดความอดทนแล้ว สร้างความเดือดร้อน บางทีฉันอาจจะได้รับประโยชน์จากมันในที่สุดฉันก็ฟื้นตัวได้เล็กน้อยแต่ฉันต้องฟื้นตัวมากกว่านี้ เหตุใดคุณจึงวิตกกังวลเพียงรู้จักตัวเองและศัตรูเท่านั้นจึงจะสามารถต่อสู้นับร้อยครั้งโดยไม่มีอันตราย เพื่อทำให้ราชวงศ์ที่อนิวเจ็บปวดมากจนไม่มีเวลาสร้างปัญหาให้กับตระกูลลุพวกเขายังคงต้องวางแผนอย่างรอบคอบ เอาล่ะ ยังไงก็ตามอย่างที่คุณบอกแม้ว่าคุณจะอยากดื่มคุณก็กินของว่างได้คนละอย่าง ว้าวอมตะลงมาอย่างโลก ภรรยาของฉันสวยมาก เกิดอะไรขึ้น มีคนพิเศษเช่นนี้ในโลก ทันใดนั้น แทบพุ่ง ให้ตายเถิดทำไมเป็นเขาล่ะ ช่างเป็นโชคชะตาที่เลวร้ายจริงๆเราสามารถพบกันเช่นนี้ได้แต่เราคืออาณาจักรทีอันยูที่ตัดสินใจมาที่นี่ในวินาทีสุดท้าย หุบปากฉันถูกจับแล้วคุณหนีไม่พ้น อย่าขี้ขลาดตอนนี้คุณเป็นผู้ชายแล้วและเขาจะจำคุณไม่ได้ ใบหน้าของเขาเห็นฉันตอนที่ฉันกำลังแยกตัวออกไปในดินแดนดำจากนั้นเขาก็รู้แค่ว่าคุณเป็นหมอที่ชั่วร้ายกุยทองแต่เขาไม่รู้ว่าคุณเป็นผู้หญิงเซ็กซี่จากจัวเชิญตอนนั้นคุณตาบอด โอ้นั่นเป็นเรื่องจริง ลองใช้ประโยชน์จากสถานการณ์และยุ่งกับเขาดูไหม นี้ดีกว่าจะได้ไม่ทำอันตรายกับปลาในบ่อและเปลี่ยนหมูศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นหมู ราคาเนื้อหมูปัจจุบัน คุณค่าของฉันช่างไม่ธรรมดา เจ้านายขอโทษห้องส่วนตัวเต็มหมดเลยไม่มีทางเลือกนอกจากให้คุณกินที่นี่ ไม่มีปัญหา ดูการแต่งตัวแบบเรียบๆและปกปิดนิดหน่อย ดูอย่างลับๆไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเขาคือ Dark Lord แห่ง Black Realm ดังนั้นฉันจะแสร้งทำเป็นไม่รู้ได้ไหม มันไม่มีท่าทางเหมือนกับครั้งสุดท้ายที่ฉันไปเยี่ยมชมเมืองสาขาเขตดำเห็นได้ชัดว่าฉันกำลังซ่อนตัวตนและทำสิ่งต่าง ฮ่าฮ่า พูดตามตรงฉันค่อนข้างสงสัยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเขามีอาการบาดเจ็บแบบนี้ในโลกนี้ที่ฉันตรวจไม่พบและผลการรักษามีเพียงเล็กน้อยหรือไม่มันแปลกและน่าสนใจมาก ความรู้เรื่องทะเล ผู้หญิงฉันรู้สึกเหมือนคุณกำลังเล่นกับไฟ ตัวสั่นด้วยความกลัว อยู่ใกล้พอดูได้ใช่ไหม พี่ชายคนนี้มีนิสัยพิเศษมากฉันชื่นชมเขาจริงๆฉันสงสัยว่าฉันจะได้ดื่มกับเขาที่โต๊ะเดียวกันหรือไม่ โอเค ผู้ชายคนนี้จะเป็นเกย์ได้จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันขอนั่งตรงนี้ได้ไหม ถ้าสัญญาก็แค่สัญญาจะกังวลไปทำไม เฮ้คุณช่วยปล่อยมือหน่อยได้ไหม เยาะเย้ย จับไว้ให้แน่นแล้วเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาที่แหลมคมเหล่านั้น ดูสินี่คือคนขี้โกงเสี่ยวเป่ยดูสิว่าคุณโชคดีแค่ไหน นี่ใครอีกแล้วเหรอ เฟิงอยู่อย่าดริฟ ไม่ได้ทำงาน 5คุณวิ่งทำไมฉันเพิ่งมาเหรอ สับสน ผู้ชายคนนี้จะไม่พบอะไรเลยใช่ไหมฉันไม่ได้เปิดเผยอะไรเลยเกิดอะไรขึ้น ไปกันเถอะ นั่งลงและไม่ต้องอาย นั่งลง คุณเพิ่งบอกว่าคุณชื่นชมฉันเหรอ ถูกต้องผู้คนจะไม่ชื่นชมบุคคลที่มีมนต์ขลังเช่นทรงไถได้อย่างไร ร้านนี้คงมีคนคิดแบบผมเยอะแน่ๆใช่ไหม คุณมักจะประจบเสมอใช่ไหม ปรากฏว่าเป็นเพราะความชื่นชมของฉันฉันช่วยตัวเองไม่ได้ฉันเลยริเริ่มเข้าหาและแกล้งฉันหลายครั้ง จุ๊บฉันยอมรับโดยไม่ลังเลและใจร้อนแต่ฉันชอบมันมากเหรอ เขากำลังมองและคิดอะไรอยู่ทำไมฉันไม่หนีล่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงคนนี้ก็เป็นไปไม่ได้ตราบใดที่เธอไม่หนีฉันจะยอมให้เธออยู่กับฉัน พยักหน้าด้วยความพอใจ เย่เฉียนหมิงชื่อของฉัน เพื่อความหลงไหลของคุณฉันอนุญาตให้คุณทราบชื่อของฉัน โอพีเย มันเป็นเพียงความสงสัยที่เป็นนิสัยของผู้มีอำนาจอย่ากลัวตัวเอง คุณระมัดระวังและระมัดระวังมากเพราะกลัวว่าเทพจะไม่ชอบคุณหรือเปล่า จริงๆแล้วฉันจะรู้ได้อย่างไรถ้าคุณไม่บอกฉันผู้หญิงโง่ น้องชายของฉันชื่อเซี่ยตงพี่ชายเย่เรียกฉันว่าเสี่ยวถง คุณไม่ได้บอกชื่อจริงของคุณกับฉันเหรอแล้วคุณใช้ชื่อปลอมเพื่อหลอกลวงฉันเหรอ เฮ้พี่เย่รู้จักฉันเหรอ ฮืมลูกศิษย์ปีศาจ 5อาณาจักรมืดทั้งหมดกำลังมองหาที่อยู่ของคุณหมอปีศาจกุยทองคุณรู้ไหม นั่นหมายความว่าผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าฉันกำลังตามหาฉันอยู่ใช่ไหม ฉันไม่ได้ขจัดข้อสงสัยของเขาใช่ไหมเป็นไปได้ไหมว่ามีคนอื่นกำลังมองหาฉันอยู่ 55ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นฉันก็ไม่รู้จริงๆฉันไม่รู้ว่าพี่เย่หมายถึงอะไรเมื่อเขามาที่อาณาจักรเทียนอยู่ จับกุม หมายความว่ามีพวกหลอกลวงจำนวนนับไม่ถ้วนแทนที่จะเป็นเพียงสองคนไม่มีความแตกต่าง โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าเฝิงอยู่ผู้ชายคนนี้เป็นหมอที่ชั่วร้ายจริงๆเหรอ ท่านอาจารย์หมกมุ่นอยู่กับหมอชั่วมากจนไม่มีเวลามาสนใจเราถ้าเราคุยกันใกล้ๆเราก็จะไม่ได้ยิน คุณกำลังทำอะไรอยู่ระวังถ้าอาจารย์ได้ยินสิ่งนี้เขาจะฆ่าคุณ และอย่าเดินไปรอบๆด้วยความประหลาดใจคุณกำลังพยายามเข้าไปในไซเฮาอีกครั้งหากคุณรบกวนอาจารย์และคนอื่นๆหรือไม่ กำลังจับคนอยู่ ตรงๆเป็นอย่างไรบ้างคุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อดื่มกับฉันเป็นพิเศษเหรอ โอ้ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงจากสิ่งที่ฉันทำมาก่อนเขาไม่ควรสงบมากเป็นไปได้ไหมว่าฉันคิดมากเกินไป มันยากที่จะหาเพื่อนแท้ดังนั้นวันนี้ฉันจะไม่อยู่กับตรงๆจนเมา ฉันอยากจะดูว่าดวงตาของคุณจะคงอยู่ได้นานแค่ไหน โอเคโอเคพี่เย่ขอร้องล่ะ ถึงเมาแต่ก็ยังดูสวย มาอีกครั้ง ไม่ พี่เย่ก็รู้ตัวตนของฉันด้วยถ้าฉันไม่มีทักษะอื่นๆทำไมฉันไม่ให้การรักษาพยาบาลที่ดีแก่พี่เย่ในขณะที่ฉันยังเมาอยู่ล่ะ โอเคนั่นเป็นงานที่ดี ตอนนี้เธอยังคงคิดถึงอาการบาดเจ็บของฉันอยู่เธอชอบฉันมาก จงใจแต่ต้องฉันสิฮึม แน่นอนมันยังเหมือนเดิมเส้นเมริเดียนยังเปราะบางและหักง่ายค่ายังต่ำอยู่อย่างน่าเสียดาย แต่ ความแข็งแกร่งของกระดูกเนื้อและเลือดและความแข็งแกร่งของเขาล้วนแต่เป็นเครื่องหมายคำถาม แม้แต่ทักษะสายตาของฉันก็ไม่สามารถจดจำมันได้ช่างเป็นการดำรงอยู่ที่น่ากลัวและแปลกประหลาดจริงๆให้ตายเถอะฉันเกลียดสัมผัสของคนอื่นที่สุดแต่ฉันไม่ชอบสัมผัสของเธอเลย ผู้หญิงคนนี้เป็นข้อยกเว้นหรือไม่ แน่นอนว่ายิ่งคุณฝึกฝนมากเท่าไรเส้นลมปราณของคุณก็จะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นนี่คือกฎเหล็กแห่งการฝึกฝนในโลกนี้ เหตุใดชายผู้นี้จึงทำตรงกันข้ามยิ่งเขาสำรวจมากเท่าใดคำตอบก็ยิ่งห่างไกลจากเขามากขึ้นเท่านั้น ยังไง ชักมือกลับอย่างไม่เต็มใจ คือพี่เย่มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงมาก ทุกอย่างกลับไร้ประโยชน์อีกครั้งน่ารำคาญมากแต่สายตาของฉันก็อยู่ได้ไม่เกิน1 ใน 4ของชั่วโมงฉันจึงต้องออกไปทันที มันเริ่มจะดึกแล้วฉันก็เลยลาไปก่อนและบอกลาหากมีโอกาส ลุกขึ้น อยากวิ่งอีกไหม ไม่ใช่ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เมาและจะไม่กลับมาคุณก็จะไม่เมาและจะไม่กลับมาสิ่งที่คุณบอกว่าคุณชื่นชมเกี่ยวกับฉันเป็นเรื่องโกหกหรือเปล่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ